สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็มาเจออีกหนึ่งท่านคุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อสกลครับ
พ่อสกลพ่อสกลปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
69ครับ
69เอาแล้ววันนี้พ่อสกลมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมาดูเขาขายของนี่แหละครับอยากจะขายกับเขาบ้าง
มาดู อยากขายของเขาบ้างโอ้ยก็เลยมาบอกว่าเอาขนมไปขาย
ครับอยาก
จริงๆนอกจากขนมมันมีอีกหลายอย่างนะ
มีหลายอย่างใช่ไหม
ก็แล้วแต่ว่าใครอยากทำอะไร
ครับ
นะเอาความสุขเป็นตัวนำทำแล้วก็อย่าเดือดร้อน
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณพ่ออยากมีรายได้เท่าไหร่ล่ะ
ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะสักวันละ400-500ก็อยู่ได้แล้วครับ
ก็อยู่ได้ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระใคร
ครับ ใช่ครับ
แล้วปีนี้บอกอายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้
69ครับ
ยังแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงครับ
ก็ยังแข็งแรงอยู่ แล้ว ก็เขาเรียกว่าไงก็สู้ชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
ดีกว่าเขาเรียกว่าไปขายมันก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ครับได้พูดคุยกับบุคคลทั่วไปจะได้มีความสุขครับ
อ๋อได้พูดคุยกับคนดีกว่าเหงาเหงาอยู่บ้าน
ครับ
นะครับก็ฝากให้ พ่อฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยเผื่อใครบอกอยู่เหงา
บอกเพื่อนๆทุกคนถ้ารู้ได้เห็นคลิปนี้ ก็เอาไปคิดดูก่อนนะว่าจะทำแบบผมนี่ก็ได้ถ้าอยู่บ้านก็อยู่ไม่อยู่เปล่าๆไม่ได้อะไรแต่ถ้าเราเดินออกมานอกบ้านแล้วได้จับนู่นจับนี่มาแบ่งปันกันแล้วก็ชีวิตก็จะมีความสุขแล้วก็ได้ยิ้มหัวเราะกับเพื่อนฝูงที่มาซื้อขนมแล้วก็แบ่งปันกันไปอย่างมีความสุข
ครับแต่คุณพ่ออีกอันนึงอ่ะคุณพ่อเห็นเขายังเดี๋ยววันนี้คุณพ่อเพิ่งมาเขามีโครงการเรื่องเส้นทางทัวร์เส้นทางธรรมด้วยนะ
ครับ
พอวันที่เราหยุดเนี่ยเราก็นัดกันเขาเอารถมารับเราก็พากันไปตักบาตรไปนั่งสมาธิกันที่วัดนะคุณพ่อ
ได้ครับ
สนใจไปกับเขาไหม
ก็น่ายินดีครับ
ครับ นะครับพวกเราก็จะไปนั่งหลับตากันสมาธิสบายๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็
ต้องขออภัยนะครับผมนับถือคริสต์
โอ้คุณพ่อนับถือคริสต์ผมขอโทษที นะครับไม่มีปัญหาเพราะวันก่อนผมก็มีคีนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาไปโบสถ์ทุกอาทิตย์เลย
ก็ม ครับคริสต์ ผู้ให้แบ่งปันความรักรักเพื่อนเหมือนรักตัวเองรักตัวเองเหมือนรักเพื่อน
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยทำให้ถูกใจตรงนี้ก็เลยยินดีเข้ามาร่วมโครงการนี้
อ๋อดีครับ ได้ อย่างนี้ดีครับคุณพ่อเราถือว่าเรามาร่วมกันสร้างสังคมชุมชน
ใช่
รอบตัวเราเนี่ยด้วยการให้และแบ่งปัน
แบ่งปันกันให้
ครับ
พระคริสต์เป็นผู้ให้ อย่างมีความสุขให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาคิดอะไรกันมาก
ดีครับ
นะครับคือแบ่งปันให้เขากินอิ่มหนำสำราญก็มีความสุขแล้ว
ครับ
ในด้านจิตใจของเรา
โอเคขอบพระคุณคุณพ่อมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ